โอ้ยเบิดแล้วนายห่าง
ควายเถือก39,000บักใหญ่เองเนาะ39,000
33,900
33,900โอ้ ควายเถือกควายเถือก บัดที่นี่เอา บัดที่นี่ อยากได้เท่าไหร่
อยากได้33,900
33,900เป็นเนื้อเนาะใส่เลขโทรศัพท์มาที่ เลขโทรศัพท์มาที่
061
061
587
เขาน้ำแล้ววะพ่อ เขาน้ำยังเนี่ย
ขายล่ะขายดูออกเยอะแม่
<laughs> บ่ได้ขาย บ่
587 4908
ครับงัวเนื้อเด้อ ไปครับผมลงคลิปแรกไปแล้ว คลิปที่สองจะลงให้ ตลาดควายมันบ่ปานใดพี่น้องมื้อนี้มันมีแต่ควายตัวใหญ่ๆนะ
โทรมา10สายว่ะน้องให้ยืดสปอยนั่น
<laughs> นี่ขายหรอพอตัวนี้
ยังครับ
ควายตัวนี้หลายปานใดมันท้องบ่
ท้องเหรอครับนั่นลูกมันนี่
ใส่ลูกมัน นี่แม่
ครับ
มันคือต่างกันแข้งแต่มันเป็นจังไดมันคือจังใหญ่ครับต้นลูกบักใดนั่นลูกหลอด
อ๋อนี่ลูกมันตัวน้อยไหมครับ
โอ้ โอ้ยตาเนาะ เพิ่นลี่กันอยู่เนาะเพิ่นเสื่องกันอยู่เนาะ
32ครับ
32,000บ่32,000งัวแม่แม่ลูกลูกผู้จังได๋32,000ตัวนั้นขายไปแล้ว
ขายแน่หัวหน้า
ครับเดี๋ยวได้ขายครับ อยู่นานอยู่ดอกมื้อนี้มันบ่แดดแดดบ่ไล่นะถ้าแดดไล่มันจะอยู่บ่ได้ด้นดอกถึงแดดแล้วก็หนีไผหนีมันนะอันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่มาที่ไรใส่เลขโทรศัพท์บัดทีนี้
ซื้อกล้วยผมนะครับ
มีเลขโทรศัพท์บ่
ว่ามีครับ
บ่มีเนาะ
ครับ
บ้านใดควายอยู่บ้านใด
ยอดสมานครับ
สมาร์ทเนาะ 32,000มันต่อกันเอาตัวนั้นเพิ่นซื้อเนาะเพิ่นซื้อหลายใบเนาะบักใหญ่ๆนี่แหม
แม่น ครับ
ไอ้ที่มันเขียนไว้จังได๋มันเขียนเป็นสัญลักษณ์ไว้เนาะ ซื้อกันไปนะ โอ้มื้อนี้ควายเนื้อขายดีตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับ ควายเนื้อตัวใหญ่ขายดี โอ้แม่ท้องบ่นี่ ใจ มันซื้อหยังซั่นนั่น มึงทีละตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะออกกันเลยนะนี่ เถิกครับที่เป็นเนื้อ บ่รอดครับเถิกหมดสุดโตเลยพุ่นน่ะ เถิกหมดสุดโตเลย 40,000กว่านี่มันกำลังต่อนกเวียดนะนี่ ไป มึงราคาเด้อพี่น้องเด้อมันต่อกันอยู่ผมบ่เข้าไปยุ่งมันดอก มึงตัวนี้ก่อน ผู้ใดมันซื้อไว้เต็มหลังรถอยู่มัน นี่ก็เถิกครับ นี่ก็เป็นงวดเถิก โอ้เซ็ตเนื้อหมดเลย สูงว่าเม็ด70 80อันนี้ขายไปล่ะ แม่ลูก
ลูกแม่
คือขายอะไรไปในส่งนี่
ขายจักบาทครับขายจักบาท
ขายไปล่ะ นี่ราคาเพิ่นซื้อจะได้หูราคาเปรียบเทียบ
เบิ่งราคาเบิ่งราคา
โอ้นี่เปรียบเทียบ 66,000อุ้ย 66,000คุณนับเงินใส่กันแล้วเว้ยใหญ่ 66,000 65,000นะ ลดให้กัน1,000ว่าซั่น งัวตัวใหญ่ๆอะไรอยู่ครับงัวแม่เนี่ยเมื่อกี้ครับผม 66,000เป็นลดให้กัน1,000 1,000กับค่าขนส่งนั่นล่ะ เท่าไดอ้ายงัวเนื้อตัวนี้ พ่อพันบ่ 70,000เท่าไหร่ครับ 77,000เอ้ยงัวต่ำงัวต่ำ 77,000บักใหญ่แล้วเนาะ โอ้ย มาที่ไรใส่เลขโทรศัพท์ผมไหมพี่โทรศัพท์ 0 098 440 2122ครับมักชอบโทรมาเด้อพี่น้องเด้อที่นี่คลิปที่2เด้อ คลิปแรกผมปล่อยไปแล้วครับไปเบิ่งเอาครับโชคดีทุกแลนด์นี่ กลับออกมาคือเก่าครับผมเขาไปแล้วงัวมันแน่นก็เลยออกมา <laughs> หัวสนามคือเก่า เอาไม่สาวน้อยนี่แหละครับ สาวน้อยๆนี่เปิดเท่าไดน้องอย่างไร
14,500
14,500เป็นงัวไทย ไทยเนาะ
ครับงัวไทย
งัวไทยเฮาไทยกลางไทยน้อยๆนี่แหละครับ งัวนี่ประมาณ4 เดือน5 เดือนเนี่ยบ่
แม่นครับประมาณ
4-5 เดือนเด้อ เครื่องอมเนาะ 14,500มื้อเช้าพี่น้องผมมาแต่เช้า6 โมงกว่านี่ผมมาถ่ายบริเวณนี้มันสิเป็นงัวผูเต็มตลาดเลยณตอนนี้บ่มีงัวผูเลยพี่น้องหายหมดกับตามันขายดีมื้อนี้ครับผมเพราะว่าตลาดทั้งเวียดทั้งเขมรเขาว่า ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับต่อไปสิเป็นงัวโค้งกันบ่ประเทศนี้ งัวโค้งงัว ตัวนี้งัวมันบ่มีอะไรเนาะเกลี้ยงตลาดแป้นเลยครับผมเพราะว่าด่านมุกดาหารกับด่านช่องเมกนี่มีปัญหากันต้องกักโรค28มื้อแต่ถ้าแม่นเขาทั้งเขมรเขาทั้งด่านสแตตึงนะ มันสิมีด่านระหว่างเขมรกับเวียดนามเนี่ยมันติดกันนะมันสิเขาทั้งด่านทั้งพุ่นนะมันเข้าง่าย บัดที่นี่ขันข้ามไทยไปต้องไปกักโรคอีกบ่28มื้อ งัวเนื้อหายปึ๊ดเลยพี่น้องครับบ่เหลือเลยมื้อนี้ มาใส่เลขโทรศัพท์มาน้อง
082
082
648
648
2885
2885งัวสาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาจะคลิปหนึ่งก่อน ที่นี่มาเบิ่งง่วงของ เพิ่นขายอะไรไปบ้าง สาวหน่อยคุณเจเราขายอะไรไปเนี่ย
จังหวะนี้ครับเป็นห้อง69
69ไลฟ์ไปไหนพี่ ไลฟ์ไปไหนครับ
ผมนี่บ่ค่ะ
จ้า
69,000ค่ะ
69,000เนาะ
แม่ท้อง4 เดือนจ้ะ
แม่ท้อง4 เดือนเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะพี่เด้อ ผมขอไปข้างในแล้วผมลงคลิปไปแล้วคลิปแรกอะลั่นไปแล้วคลิปที่สองสี่ปล่อยอีกอุ้ยอาด ฝีมือมันนี่69เนาะพี่เนาะ ลูกได้ครับนี่ลูก
ตัวนี้ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกสายพันธุ์หยังตัวนี้
ประมาณ
เคฟบ่
KF31
KF31 เนาะ
แม่ก็ท้อง31 4 เดือนรับประกันท้อง
ลูกสูงประมาณเมตร30เกือบ40เนาะ ความสูงเนี่ยบ่
ได้ค่ะ
30ลูกอายุประมาณจักเดือน
ลูกนี่จะเข้าปีแล้ว
ขอปีเนาะแม่กับท้องอะเนาะครับแม่ท้องอะเนาะ
4 เดือน
ท้อง4 เดือนแล้วครับ
ประกันท้องเลย
เกี่ยงเกาดีอย่างตัวนี้ครับพี่สวย69,000ราคาต่อรองกันได้
นมมกจริง
บ่มีตำหนิเลยครับแดงแดงแห้งตัวนี้ครับผม งัวอยู่ทั้งยโส
หัวละเอียดค่ะ
ละเอียดเนาะ กกหางบักยางดีเลยครับ แม่เราเครื่องดีมาที่ละพี่ใส่เลขโทรศัพท์ให้ผม เลขโทรศัพท์พี่
095
095
919
919
1062
1062เอา
43,000ครับ
พอพันนะพอเนาะ พอพันเด้อตัวนี้เด้อไข่กระดำหางกระยาว43,000บักไล่ๆสูงเมตร40บวกบวกเนาะ
40บวก
40บวกบวก43,000โอ้
อะไรมันมีเข้า
อันตรายเลยแล้วว่าเดี๋ยวสนเข้ามานี่ตั้มซาตั้มไส้อ๋อพูดอะ
เทิร์นซีมาหลดหน้า เทิร์นเนาะ
โอ้ยพูดเลยขี่เต็มเสือผมเลยตัวนี้
เทิร์นหน่อย ว่ากันแต่ว่า
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตเช็ดขี้ง่วงก่อนนะเต็มเสือ โอ้ย ตัวเมื่อกี้43,000นะครับ ปากบ่มึงมาที่นี่เสือ หนึ่งระวังคือสุดคือง่วงที่บริสนเข้ามานี่ตั้มซาตั้มไส้ครับ เอาต่อ ให้แกเท่าไหร่แล้วนั่น34,000มันเรียกกลับกัน <laughs> 43,000เอาไปมองหาเด้อ43,000 34,000
มันก็ขายบ่ได้
ขายไปไหนเนาะมันบอกไงเลยเนาะ ง่วงจักเดือนอ่ะ
ว่าครับมัน
จักเดือนอ่ะ
งัวมัน3 ปีเลยครับ
3 ปีมันพอพันเนาะ
ครับ
บักไล่นี่มันมี
ถือกับตัว30,000
43,000มา30,000จะเฝ้าขาย
โอ้ย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอากลับบ้านไปเลี้ยง นี่หอยไปกับพยายาม 43,000กับ34,000มาที่ไหนเลขใส่เลขโทรศัพท์มา เลขโทรศัพท์
0622ครับ
0622
92
92
4480
4480บ้องดี45องศาไข่ดำหางยาวบ่มีตำหนิแข้งขาเนาะ
อำนาจเจริญนะครับเด้อ
มาเจริญหูสันๆนี่แหละครับพ่อพันธุ์ดีๆบ่แม่นหูยาวเด้อพี่น้องราคาแบบนี้ถ้าหูยาวราคานี่แบบนึงเด้
ครับ
หูสั้นนี่ราคาสิบ่ตกครับ
สมจริงพร้อมรับประกันพร้อม
ลบประกันเนาะ ว่าแต่ปล่อยลงเต้าเป็นเลยบ่
แม่
ดมดมดมก็เต้าเล่นบ่เอ้า พี่น้องฮะ ให้มันได้อพอเด้ออำนาจเจริญ
ครับครับ ผมพรปากครับ
สมพรปากเดี๋ยวได้ขายคนถามในช่องอยู่เกาหลีใต้เขาถามหา เขาเบิ่งช่องผมนี่เขาก็โทรหาพอ
ครับ
ทำให้พี่น้องเขาอยู่ทางนี้เขาก็สิให้เขามาเอาสินะเออ
มันไม้ก็สิมี
บ่เป็นหยังโชคดี YouTube Thailand เขาเบิ่งช่องโชคดี YouTube Thailand
โอ้
ผมสิอยู่กับหมอแม็กแม็กหัวฟูหูจักหมอแม็กบ่ วัวแดงแรงฤทธิ์น่ะ ทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกัน
เออแม็กแม็กวัวแดงแรงฤทธิ์นั่นน่ะทีมงานเดียวกันตัวมื้อนี้มันไปเล่าตัว มันไปหาทายผู้สาวเล่า <laughs> ทีมงานเดียวกันเนี่ยผมโชคดี YouTube Thailand ครับ เอ้าพี่น้องครับ เขามาในสนาม เอ้ยมือเสาผมมาคือว่าจะมีงัวงามสิวะมันมาต้นใดมันเนี่ยโอ้ มามือเสางัวว่าท่านเข่าเนาะ ผมเข้าไปในสนามก่อนอันนี้แม่ลูกวะครับนี่ ของไผ่ของพ่อบ่ มันขายอะไรบ้างเนี่ย เอาไว้
บาทผม
งาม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 อยู่